เท่ไหมคะ หมวกร้านแนวนครนะคะ เท่มากเลยค่ะ หมวกเท่ๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพาชมสินค้านะคะ ที่ร้านแนวนครเนาะ ว่าสวยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ ใส่หมวกเดินชมสินค้ากันเลยค่ะ นะคะอยู่ร้านนี้ตั้งอยู่ ที่ ติดริมฝั่งโขงก็ติดเนาะติดร้าน นะคะอยู่หน้าร้านชิวกะวิวนะคะ ที่ถนน นะคะเลาะริมโขงนะคะเนาะ แถวแถวถนนคนเดินเลยหอนาฬิกามาหน่อยหนึ่งเนาะ พามาเที่ยวชมนะคะ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ ใคร อยู่แถบนครพนมเนาะมาเดินได้นะคะ
น้ำมะพร้าวปั่นร้านดังของนครพนมค่ะ
อุ๊ย แต่แล้วดีจังเลยค่ะ นี่เจ้าของร้านใจดีมากเลยนะคะ ค่ารีวิวนะคะ <laughs> ค่ารีวิวร้านนะคะ มีน้ำมะพร้าวปั่นร้านดังด้วยนะคะ โอ้ พามาชมสินค้าแล้วก็ได้กินน้ำมะพร้าวปั่นด้วยนะคะ เอาค่ะ บรรยากาศร้านนะคะเนาะ จะคึกคักในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะร้านนี้นะคะ แล้วก็จะพาชมร้านนะคะ เนี่ยค่ะหมวกก็ร้านนี้นะคะ ลองใส่ก่อนนะคะนี่ค่ะ หมวกสวยงามหลายๆ แบบเลยค่ะ ร้านจะเปิดตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดทุกวันแล้วนะคะ แต่ว่าจะเปิดช่วงเย็นเนาะ แล้วก็ นี่เจ้าของ นี่ค่ะชุดค่ะชุด <laughs> ชุดนะคะเป็นไงเท่ไหมคะชุด <laughs> ก็แบบนี้ละกันนะคะเนาะ เดี๋ยวจะเลือกสักชุดสวยๆใส่อยู่ค่ะนะคะเพราะว่าร้านเขาสวยมากนะคะกางเกงอะไรยังไม่พร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ ชมบรรยากาศนะคะในร้านนะคะ และร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเดินเยอะมากนะคะ เป็นไงคะจัดร้านก็เป็นร้านไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่ว่า จัดร้านได้น่ารักมากนะคะ แนะนำนะคะ ร้านแนวนครนะคะ อยู่ หน้าตรงข้ามร้านอะไรนะ ร้าน สบายดีค่ะ นะคะเนาะถ้าใครอยู่แถวนครพนมจะรู้จักเนาะ